ไทยโขงเช้าวันนี้ครับ ไทยโขงวันนี้พาพี่น้องมาเที่ยว เดินดอกผักบุ้งข้างลูกทุ่งสนั่นเมืองเก้าสิบหกจุดห้าครับ สวยงามพี่น้องสวยงามครับ พี่น้องเพิ่นมาเก็บผักบุ้งพร้อม เดินดอกผักบุ้งที่สวยงามครับ ข้างลูกทุ่งสนั่นเมืองเก้าสิบหกจุดห้ามาแล้วครับ สวยงามครับ สวยงามครับ เดินดอกผักบุ้งครับ ข้างลูกทุ่งสนั่นเมืองเอ้ยงามครับพี่น้องเลยผู้ใดยังบ่ได้สัมผัส เดินดอกผักบุ้งข้างลูกทุ่งสนั่นเมืองมาเด้อหาโอกาสแบบนี้ยากเด้อ งามคักงามแน่ครับบ่เป็นงามธรรมดาสัมผัสได้ สวยงามมาก นี่ดอกผักบุ้งนี่ครับนี่ กินได้ครับ ลวกได้แซ่บพร้อมนี่เดินดอกผักบุ้งครับ ข้างลูกทุ่งสนั่นเมือง งามครับบ่พี่น้อง เดินดอกผักบุ้งข้างลูกทุ่งสนั่นเมืองเก้าสิบหกจุดห้าริมฝั่งโขงครับบรรยากาศยามมื้อเช้าอากาศดีเย็นสบายสบายบ้านเฮามาสัมผัสครับเฝ้ามาสัมผัส เดินดอกผักบุ้งครับที่สวยงาม ที่สวยงามมากครับ ปลอดสารพิษพร้อมอีกต่างหากยอดผักบุ้งกะงามครับ ยอดผักบุ้งกะงามพี่น้อง กินก็ตำหุ่งแซ่บไปอย่างนี้นี่ปาดโถนี่กินกับตำหุ่งกะแซ่บดอกก็กินได้ครับ เดินดอกผักบุ้งข้างลูกทุ่งสนั่นเมือง เช้าวันนี้สวยงามมาก มาสัมผัส มาเที่ยวเดินดอกผักบุ้งข้างลูกทุ่งสนั่นเมืองทางบ้านหมอศรีเชียงใหม่ไทยโขงวันนี้รายงาน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ